คลิปวิดีโอนี้พี่ก็จะมาบอกวิธีการทักขอเข้าเล่นในเซิร์ฟนะครับ เซิร์ฟเวอร์ตอนนี้ก็มีอยู่ สอง เซิร์ฟนะครับ เป็นเซิร์ฟ พี วี พี กับเซิร์ฟ พี วี อี นะครับ สนใจเล่นเซิร์ฟไหนก็ให้ทักมาขอเข้าเล่นได้นะครับ ก่อนที่จะรับเข้าเล่นนี่ต้อง แนะนำรายงานตัว ตามในรูปที่พี่ส่งไปให้นะครับนี่ครับ ก็จะมี การแนะนำตัวนะครับ ก็รายละเอียดก็ตามในรูปเลยนะครับ ทุกคนที่เข้าเล่นต้องยืนยันตัวตนให้ครบนะครับ ถึงจะได้รหัสผ่านเข้าไปเล่นแต่ละเซิร์ฟนะครับ แต่ละเซิร์ฟก็เข้าเล่นฟรีนะครับ ช่องทางทักมาก็คือมีอยู่ สาม ที่นะครับ หลักๆก็คือ Facebook หลักของพี่ตัวนี้เลยนะครับ ให้พิมพ์ชื่อแล้วก็ทักมาขอเข้าเล่นได้นะครับ แล้วก็คมสำหรับคนที่ทักมาแล้วก็ให้ค้นหากลุ่มชื่อนี้เลยนะครับ กลุ่มใน Facebook นะครับ ให้เข้าไปอยู่ในกลุ่มเลยนะครับ หรือไม่งั้นก็ไปดูที่ช่อง YouTube พี่ๆก็จะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปทุกคลิปเลยนะครับ กดเข้าไปขอเข้าไปได้เลยนะ